ครับวันนี้พามาดูปั๊มหอยโข่งอีกหนึ่งยี่ห้อนะครับผม ตัวนี้เป็นสินค้าของประเทศอิตาลีนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มหอยโข่ง มาต้านะครับ วันนี้มาให้ดูเป็นรุ่น ซี เอส สามร้อย นะครับ ขนาด สาม แรงม้านะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะฮะท่อเข้า สาม นิ้วนะครับ ท่อออก สาม นิ้วครับ สินค้าตัวนี้เป็นของประเทศอิตาลีนะครับ ตัวนี้จะจะได้น้ำเยอะนะครับ ของมาต้าก็มีหลายรุ่นนะครับผม มีหลายตั้งแต่ หนึ่ง แรง สอง แรงนะครับ สองร้อยยี่สิบ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ เอาเนี่ยมาให้ดูเบื้องต้นนะครับ เป็นรุ่น สาม นิ้ว สาม แรง สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ก็สนใจสินค้านอกเหนือจากรุ่นตัวนี้นะครับ ก็โทรเช็คได้ครับ โทรสอบถามได้ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ หก สอง เก้า ห้า สอง สาม ครับ หรือตามไลน์แอดด้านล่างได้เลยครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ